สวัสดีผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่กันใน Sprout Valley กันใน part ที่สองแล้วนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมข้าวก็โตแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเก็บข้าวกัน โอ้นี่ครับต้องใช้ที่แบบว่า เคียว ในการแบบ ฟาดเข้าไป ปึ๊บ โอ้ไม่ใช่ใช้จอบโอ้โหใช้จอบขุดข้าวเนี่ย เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะฮะ มาดูว่าเราได้เท่าไหร่ เราได้ข้าวมาสิบต้นนะฮะ แล้วก็นี่ด้วยนะครับผม อันนี้เก็บได้ยังอ่ะ โอ้เก็บได้เหมือนกัน โอเคเก็บไป เก็บไป เก็บไป ฮึบ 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 ชึบ ชึบ เรียบร้อยเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันทำไม่ได้เปล่า สปริงเกอร์ไอที่รดน้ำฮะเดี๋ยวดูก่อน มีหรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีแต่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะฮะชึบ นี่ไงอ๋อต้องเริ่มจากตรงนี้ ตึ๊บอ๋อนี่ฮะ เริ่มตรงนี้อุ้ยยาวอยู่ อันนึงยาวอยู่ฮะ ถ้าเราต่อไปตรงนี้ ยาวเลยยาวเลยเราก็ได้ตกปลาด้วยเนี่ย <laughs> ตกปลา สวยเลย ต่อเพื่อมาตกปลา ฮึบ วัดทำไม เรียบร้อยได้ปลา โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมืดซะ ผักที่เราจะปลูกนั้นเหลือกี่ต้นละที่เขาแจกมานะฮะดูที่แจกมาก่อน อันนี้อ่ามะเขือปะ น่าจะหมดแล้วฮะ ต่อไปเนี่ยเราต้องซื้อเองละ ฮึบ เอาละ จากนั้นก็ ผมจะปลูกปลูกไปก่อนนะ เดี๋ยวแบบว่าตรงนี้เสร็จหมดแล้วเนี่ย ผักที่แจกมาเสร็จหมดแล้วเราจะ ทำการซื้อมาเพิ่มนะข้าวโพดนี่น่าจะ ต้นละยี่สิบ อืมอันนี้น่าจะเป็นถั่วเขียวเหรอ เอาเป็นข้าวโพดแล้วกันนะ ข้าวโพด อ่ะเจ็ดต้นก่อนนะฮะเราสั่งไว้เจ็ดต้นนะแล้วก็รอพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ของก็จะมาส่งนะครับ โอเค จากนั้นก็รดน้ำรอแล้วกัน ไปรดน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป เดี๋ยวผมว่ามันน่าจะอัพได้นะพวก ที่รดน้ำพวกที่ขุดดินอะไรเงี้ยนะฮะ ว่าน่าจะอัพได้ อ่าเรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มีปลา ยังไม่ไปยังไม่ไป แค่จะตกปลา อืม ตึ๊บ ปึ๊บ สวย อุ๊ย โอ้โห ได้กระป๋อง ได้ขยะมา เดี๋ยวมาขายดีกว่าเนี่ย ของที่เราขุดมา เดี๋ยวเรามาดูว่าได้เท่าไหร่นะ อ่า เรียบร้อย ขายผักละ เดี๋ยวเห็ดเรา เห็ดเราขายหรือยัง อ๋อ นี่เห็ดอยู่นี่ <laughs> เห็ดยังไม่ขายเลย ขายเห็ดก่อน อ่า เห็ด ป่า เรียบร้อย โอเค จากนั้นนะเดี๋ยวเรามานอนกันนะฮะ เพื่อที่จะรอผักพรุ่งนี้นะครับ ป่านอน แล้วก็เช้าแล้วครับผม ขายได้อะไร โอ้ได้หกร้อย โคตรดี เรามีมาแล้วไปรษณีย์ นี่ได้ข้าวโพดมาแล้วฮะ จากนั้นก็เดี๋ยวเรามาปลูกข้าวโพดกันนะครับ ขุดกัน ขุดดิน อ่า โอเค แล้วก็ปลูกข้าวโพด ฮึบ ชึบ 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 โอ้โห ไม่พอ <laughs> เหมือนจะน้อยไป ไม่เป็นไร เฮ้ย ผักนี่มันน่าจะขุดได้แล้วปะ อ่า ได้ละ ผักขุดได้ละ งั้นเราก็รดน้ำไปก่อนนะฮะ ข้าวโพดนี่ผมว่าน่าจะเก็บได้หลายรอบอยู่นะ ฮึบ ชึบ ชึบ ปึ๊บ มาลดเลย ไป ฮึบ สิบ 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 ชึบ อันนี้ก็ขุดเลยนะครับ ชึบ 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 อ่า เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำต่อ เติมน้ำไว้ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอสั่ง อ่า ถั่วเขียวแล้วกันนะครับ ลองดู ดึบ สักสิบต้น จัดไป สี่ร้อย รอพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปเก็บวัตถุดิบที่อื่นกันนะฮะ ป่า ตือถึงแล้ว ตัดเลย ผมมาเก็บผลไม้ไปขายด้วยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็กินป่ะ เราต้องกินอ่ะ เหมือนแรงจะหมด งับงับ เหมือนสถานที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรนะฮะ น่าจะเป็นแบบที่ไว้เก็บผลไม้อย่างเดียวนะครับ เราตกปลาดีกว่า อ้าวลืมวัดเร็วไปโอ้อดเลย ปลาหนีซะแล้วกลับไปที่บ้านนะ อันนี้ก็ผลไม้ป่านะ ขายบ้างกินบ้างนะอันนี้ขายไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ ชึบ อืม ประมาณนี้ขายไปก่อน เริ่มมืดแล้วโอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรละนะผมจะรอ ของมาส่งนะ ผมสั่งไปสิบต้นนะครับอันนี้ ตัวเขียว รอฮะ บูได้ตังค์อย่างเยอะเลย สุดยอด มาแล้ว มาแล้วครับตัว อ๋อมันเป็นไม้ อ่ะ ปึ๊บ สิบต้น ปลูกไปก่อน <laughs> ปลูกปลูกไปก่อนแล้วตอนนี้ ปึ๊บ หมดแล้วเท่านี้ รดน้ำ กี่วันโตเนี่ย สิบ สิบ ชึบ เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้พรุ่งนี้เนี่ยเหมือนจะมีฝนตกเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอซื้อนี่หน่อยนะ เป็นข้าวโพดแล้วกัน สักสี่ต้นแล้วก็ อันนี้ สักห้านะฮะประมาณห้าก็พันหนึ่ง <laughs> เช้า แล้วก็มีจดหมายมาส่งนะฮะ ข้าวโพดโอเค มา เออแต่ว่าไปเรายังไม่ได้ขายของเลยนะ เดี๋ยวขายของป่าที่เราเก็บมาได้ก่อนแล้วกันนะปึ๊บของป่าที่เราเก็บมาได้มี เยอะเลยเนี่ยเบอร์รี่นี่นี่เต็ม ส้ม นี่คืออะไรอ่ะ เก็บไว้ก่อน ปลาด้วย ปลาขายไปแล้วโอเค เฮ้ยมะเขือออกแล้วครับทุกคน แต่มัน มันยังเด็ดไม่ได้ปะ เดี๋ยว เก็บอย่างนี้เหรอใช่เหรอ เก็บอย่างนี้มันก็ ตายหมดดิ โอเคถ้างั้นแสดงว่าเราต้องเก็บแบบนี้แหละฮะ <laughs> ถูกแล้ว ต้องเก็บแบบนี้แหละ จึ๊บ แต่พอดีเลยเราก็ซื้อข้าวโพดมา แต่ซื้อมาแค่สี่ต้นพอไหมนะ พอหรือเปล่าขายไปก่อน โอเค ข้าวโพดมาข้าวโพดมาปลูกเลยข้าวโพดนี่น่าจะหลายวันโตนะ ต้องซื้ออื่นๆบ้าง ต้องซื้อ แบบอื่นอย่างพวกแครอทนี่แต่ก็ไม่ได้บอกนะกี่วันโตแต่มันโตเรื่อยๆนะ อ่ะแครอทเจ็ดต้นแล้วกัน จัดป่ะช่วงที่ฝนตกเนี่ยปลามักจะออกมาเยอะนะ วิเจอใกล้ๆเจอใกล้ๆฮะ นี่นี่ ชึบ อ่าเรียบร้อยอุ๊ยสองตัว สองตัว เฮ้ยอะไรอะได้สองตัว <laughs> ปลามันกินเหมือนกันอะ ได้สองตัวเหรอครับสองโอ้ตัวเดียวโอ้เฮ้ยเจอแล้ว ตรงนี้อีกตรงนี้อีก อ่ามา ผมต้องรอปลาตัวใหญ่ ฮึบ ไปวัด โอ้สาหร่ายอะใบเบลเลอร์ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เกาะอื่นดูเพื่อจะเจอ อ่าถึง ต่อต่อ ต่อแล้วฮะ ต่อแล้วฮุบ ฮุบเลย เรียบร้อยได้ สวย ปลาหน้าวัวใช่ไหม <laughs> มั่ว ผมมั่วครับ ไม่รู้ปลาอะไร มาตัวนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว แล้วก็เรียบร้อยฮะ อ่ามา ฮึบ สวย สวยนี้ อะไรอะลูกออสเหรอ เอ้าเดี๋ยวเต็ม กินก่อนแล้วกัน อ่าเรียบร้อย ให้ลูกออสเฉย ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก ยาวๆเลยเรารวยกันวันนี้แหละ อ่า ปะ เดี๋ยวนะปลามันมันเด้งขึ้นมาเลย เจอครับปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย รอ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  ลูกออสอีกไหมเนี่ย ใช่ลูกออสเปล่า เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> มีแต่ปลาแปลกๆเต็มไปหมด กินเลยแล้วกันสาหร่าย โอเคมืดแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านเรืออยู่ไหนอะ เรืออยู่นี่โอเค ไป กลับบ้านครับ เดี๋ยวพาไปขายผมว่าน่าจะได้ หลายบาทอยู่อันเนี้ย อ่า ขายครับ ขาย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  เรียบร้อย ไปครับนอน อุ้ยพันกว่าเลย รวย เฮ้ย ทุกคนครับเราเหมือนจะ ได้ของครับใหม่เต็มเลยครับผม เอ่อ มี นี่อะไรอะ ที่โชว์อะ เรือในแก้วนะ แล้วก็มี แซน แซนบ็อก ไม่ ไม่ถู ก็มีธงปลา น่าจะเป็นของไว้แบบตกแต่ง วันนี้ เหมือนจะมีเห็ดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกัน อืม เดี๋ยวนะ เก็บปลูกก่อนแล้วกัน ปึ๊บ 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 เฮ้ย โอ้โห ปลา เดี๋ยว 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 มาเลยเลย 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 ผมว่าปลาหมึกแน่เลยเนี่ย มา มา ขอ ปลาหมึกจริงๆด้วย ทาโก้ โอเค เก็บก่อนแล้วกัน ป่าเก็บ สวย แครอท ผมปลูกคละคละคละกันไปก่อนนะครับ ถ้าเราปลูกเยอะกว่านี้เราจะเหนื่อยไหม เวลารดน้ำน่าจะเหนื่อยนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเห็ด แล้วก็ไปขายนะครับ แสดงว่าเรายิ่งคราฟเนี่ย มันก็จะยิ่งแบบอัพของใหม่มาเรื่อยๆ อ่า ธงเหรอ ธงปลาคาร์ฟ ลองคราฟไหม ผมลองแล้วกัน เอาคราฟได้แล้ว มา ปักธงก่อนเราอะ <laughs> สวย ไหนดูดิ ดูสิธงปลาคาร์ฟ โอ้โหเบลอ <laughs> อย่างใหญ่เลย เอาตรงไหนดีครับ อืม อ่า นี่ธงปลาคาร์ฟ มา น่ารักเชียว เราได้ธงปลาคาร์ฟมาแล้ว ทีนี้เราจะโชคดีนะ ไอ้ต้นนี้นี่มันแข็งจังอะ เออ สักที เคลียร์พื้นที่บ้านนะ ขออนุญาตไปเก็บเห็ดนะฮะ เอาแค่เห็ดอย่างเดียว แค่เห็ดอย่างเดียวเลย หน้านี้ต้องเก็บเห็ด สวย เก็บมา ชึบ ปึ๊บ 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 เก็บไป เก็บไป หินนี่เราก็เก็บไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่าน่าจะได้ใช้อ่ะ ในอนาคต จึ๊บ โอเค เก็บไป ซึบ ซึบ เรียบร้อย แต่ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค อย่ากลับบ้านกันนะ มืดแหละ มืดโคตรเร็ว เอาละ ถึงแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะเก็บเห็ดได้น้อยนะ แต่อย่างน้อยก็เก็บได้ อ่า อ่ะขาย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  อ่ะขายไป โอเค อันนี้ก็อย่าเก็บไปนะ เก็บไปก่อน อืม หินเก็บไป ไม้เก็บไปก่อนนะครับ เก็บ หญ้าเก็บ อืม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขายได้ไปบ้างนะ ไปฮะ นอน รอเลย พรุ่งนี้ เช้าแล้วครับ อ่า ยังดีนะ ยังได้แบบ สามร้อยนะฮะ แล้วถั่วก็โตแล้ว เก็บแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ มะเขือ มะเขือม่วง <laughs> มะเขือม่วงโตแล้ว เก็บ เก็บ ชึบ อ่า จากนั้นก็นี่เลยฮะ ปลูกแครอทกัน ชึบ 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 โอเค จากนั้นก็รดน้ำสินะ รดเลย จะได้สปริงเกอร์อะ ผมจะไปหาสปริงเกอร์จากที่ไหน ยังอัพอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ บ้านก็อัพไม่ได้นะ เหมือนว่าเราจะเหนื่อย <laughs> โอเคไม่เป็นไร เหมือนว่าวันนี้เขาไม่ให้ออกอะ <laughs> ต้องอยู่ อ๋อที่ว่าเมจิก ผงเนี่ยนะ ถ้าเรายิ่งครับเราก็ยิ่งได้ใช่ไหม โอเค น่าจะนอนได้แล้วมั้ง เฮ้ย ไม่นอนด้วย แสดงว่าวันนี้มันจะต้องมีอะไร ผมรอดูเลย มันจะมีอะไร จึ๊บ จึ๊บ เอ้ย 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 โอเค ได้ปลามา ถึงป่ะ ไม่ถึง เฮ้ย อะไรอะ คือแล้วดาวตกเหรอ คืออะไรอะ <laughs> ดาวตกทุกคน โอ้ ดาวตกครับ ดาวตก ว้าว ดูดาวตกพรุ่งนี้สิ ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องนั้นเลย เรื่องที่ย่าเคยเล่าให้ฉันฟัง บ่อยครั้งเมื่อคุณเห็นดาวตก สิ่งที่ตกลงมานั้น เป็นผลไม้จริงๆ ผลไม้เหล่านี้อร่อยที่สุดในโลก หายากมาก แต่เขาบอกว่าถ้าคุณกินมัน ความปรารถนาสูงสุดของคุณจะเป็นจริง ฉันหวังว่าจะหามะเฟืองมาแบ่งให้ทุกคนได้นะ ฉันสงสัยว่าจะหาได้ไหม แค่นั้นแหละ ในที่สุด ฉันก็มีเป้าหมาย ฉันแค่ต้องหามะเฟือง หาวิธีแบ่งปันความสุขให้กับทุกคน ฉันเดาว่า ฉันควรขอไอเดียจากออสโตร ดูเหมือนว่าเขาจะรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงาน ฉันจะติดต่อเขาพรุ่งนี้ ฉันแน่ใจว่าเขาจะต้องคิดอะไรสักอย่างแน่ นอนแล้ว เมื่อกี้มีดาวตกนะ โอ้แต่แบบไม่มีบอกวันบอกอะไรนะ ว่าวันนี้ดาวตกหรืออะไรนะ ได้มาหกร้อยนะครับ โอเค มีจดหมายอะ เฮ้ย ออสโล ติดต่อมา เฮ้ย นิโค เป็นยังไงบ้างฮะ ทำความคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆ โอเคดีไหม โอ้ ออสโล อ่า ฉันแค่อยากติดต่อคุณน่ะ โอ้ ว่าไงล่ะเพื่อน ออสโล อ่า คุณเห็นดาวตกเมื่อคืนนี้ไหม มันเป็นโอกาสที่หายากมาก ฉันรู้สึกแย่กับใครก็ตามที่หลับไหลผ่านมัน ก็คือออสโลเสียดายนะฮะ ถ้าแบบว่านอนก่อน ก่อนที่จะได้เห็นดาวตกเนี่ย มันสวยงามจริงๆนะ โอ้ ใช่ คุณรู้เกี่ยวกับ เอ่อ Star Fruit เหรอ ใช่ไหม มะเฟือง Star Fruit <laughs> โอเค แน่นอน ใครๆก็รู้จักตำนาน Star Fruit นะนะ อ่า ฉันสงสัยว่าคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหม ที่ฉันจะหาและแชร์ให้กับทุกคนได้น่ะ ฉันไม่คิดว่าคุณจะสามารถแบ่งผลไม้ให้โลกได้รับรู้ง่ายๆนะนิโค โดยเฉพาะผลไม้ที่หายากนะ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันเพิ่งจำอีกตำนานที่อาจจะช่วยได้นะ อะไรเหรอ ที่เขาบอกว่า มีเครื่องจักรพิเศษ มันคือเครื่องทำเมล็ดพันธุ์ แต่เป็นเครื่องจักรพิเศษ ถ้าคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ คุณจะสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์สตาร์ฟรุตได้น่ะ ว้าว มันฟังดูสมบูรณ์แบบนะออสโล แล้วจะทำเครื่องยังไงอ่ะ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ฉันจำได้ว่ามีห้องใต้ดินซ่อนอยู่ใต้พรมในบ้านของคุณน่ะ อาจมีเบาะแสอยู่ที่นั่น จำได้ว่ามันเคยมีหนังสือเกี่ยวกับตำนานตอนเด็กๆน่ะ แต่ต้องระวังนะ ฉันยังจำและได้ยินเสียงจากที่นั่น เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กน่ะ มีห้องใต้ดินด้วยเหรอ โอเค ฉันจะลองดูนะ ขอบคุณออสโล ฉันจริงจังนะเพื่อน ระวังด้วยอ่าไม่ต้องกังวลนะ ฉันจะทำ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะออสโล ห้องใต้ดินอยู่ใต้พรมเรานะฮะ แป๊บหนึ่ง เราได้จดหมาย อ่า นี่ของที่สั่งไป <laughs> ผมจะไปดูเลยไหม หรือจะไปรดน้ำ รดน้ำก่อนแล้วกันนะ รดน้ำก่อน รดน้ำก่อน ชึบ อ่า โอเค ทุกคนไปห้องใต้ดินกันครับ นี่สินะ เอาก๊อกซิล่าออกไปแป๊บนึงนะครับ ให้น้องไปพักก่อน เนี่ย เดินเหนื่อยแล้ว หุ้ย โอ้โห ยังคว้าง เฮ้อ ผีหนู อ้า <laughs> ผีหลอก ฮะ ลูน่าเหรอ ทำไมคุณถึงตะโกนล่ะ คุณทำให้ฉันกลัวน่ะ <laughs> ผีจะกลัวทำไมเหรอ <laughs> ใครๆก็คงกลัวคนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาในสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะ อ๋อ ฉันชื่อนิโคนะ ฉันเป็นเจ้าของที่นี่น่ะ ในปัจจุบันเนี้ย ฉันคือลูน่านะ ยินดีที่รู้จัก เฮ้ยเรามีเพื่อนแล้วทุกคน เรามีเพื่อนแล้ว เราจะไม่เหงาอีกต่อไป ฉันไม่เคยเห็นผีมาก่อนเลยอ่ะ บางทีถ้าฉันให้ของที่เธอชอบ เธอคงจะใจเย็นลงนะ ลูน่าฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณด้วยนะ คุณจะรับมันเป็นของขวัญได้หรือไม่ ขอบคุณนะนิโค อ่า มันวิเศษมากๆเลยอ่ะ ฉันดีใจนะที่คุณชอบมันอ่ะ คุณไม่ได้มาที่นี่ด้วยเหตุผลนี้เหรอ โอ้ ฉันกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ มันเป็นหนังสือเก่าเกี่ยวกับตำนานสตาร์ฟุตน่ะ โอ้ ของเก่าเหรอ ฉันรู้ ฉันรู้ว่ามันคือที่ไหน อ๋อ ฉันแค่สงสัยว่าทำ ทำไมคุณถึงมองหาสิ่งนั้นล่ะ ฉันต้องการเรียนรู้วิธีสร้างเครื่องจักรที่สามารถทำเมล็ดพันธุ์สตาร์ฟุตได้น่ะ แล้วฉันจะแบ่งปันให้กับทุกคน เพื่อให้ทุกคนสมหวังยังไงล่ะ อ๋อ นั่นเป็นสิ่งที่น่ารักนะที่จะทำน่ะ ฉันประทับใจมากเลย มีวิธีใดบ้างที่ฉันจะช่วยนิโค อ่า ฉันอยากให้เห็นอนาคต อันนั้นเป็นจริง ฉันไม่รู้ตอนนี้แต่ฉันจะถามคุณอย่างแน่นอนนะ เมื่อฉันคิดอะไรออกอะตกลง อันนี้คือห้องใต้ดินเหรอเนี่ย แสดงว่าเราต้องแบบมี สามารถตบตกแต่งได้เยอะแน่ๆเลยอะโห สุดยอด หนังสืออ๋อ นี่คุยได้นะครับ แล้วก็ชอบเหรอ ให้ไหม เอานี่มา <laughs> อ่ะลองดูก่อน อ๋อนี่ไงมีหัวใจด้วยโอเคครับผมจะเราขึ้นข้างบนกันนะ อ่าในที่สุดเราก็มีเพื่อนนะ อืมนั่นคือลูน่านั่นเอง เราไม่เหงาแล้วตอนนี้ ฮึบ อ่า รอปลาไปให้ลูน่าไหมลูน่าชอบปลาปะเอาละครับผมก็สำหรับ part นี้นะฮะก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจผมด้วยละกันนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม กูดบายฮะ